ชุดนอนไม่ได้นอนวันนั้น
โอ้
สร้างสิ่งมีชีวิตวันนั้นพี่นนท์ชุดสร้างสิ่งมีชีวิต
เจวี โอ้และสีเขียว
อันนี้คือด้านในไซส์ L แต่สวยนะ จริง
เอาพี่พีทขาจุดนอนไม่ได้นอน
อันนี้ พี่พีชุด
พี่พีทมาดูเร็ว เดี๋ยวพี่พีทบอกอ๋ออันนี้ไม่เคยไม่ต้องขาย
อันนี้นะคะชุดสร้างสิ่งมีชีวิตแต่ไม่สำเร็จ
อะยังไงยังไงอันนี้เก็บไว้ไหม อันนี้อะไรปะหน้า แบบว่าไม่ค่อยใส่
นี่ไง
เอาละเอาละ ยิ้ม อะยังไงเคยไหม
คืนนี้เหรอ
เห็นไหม
ฮะ
อันเนี้ยไม่ขาย อันเนี้ยไม่ขายเห็นปะ อ่ะเก็บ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 
โอ๊ย
เก็บค่ะ
ขายค่ะ
พี่พีจะไม่เคยเห็นค่ะ
หรือพี่นนท์อยากได้ไปสร้างสิ่งมีชีวิต
โล
ไม่เอา